สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการทุนมนุษย์สัญจรนะครับยังไม่ไปจากไหนครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับแล้วกำหนดการเดินทางเราวันนี้เนี่ยนะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยฮะเนื่องจากเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับทางสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มีผู้เข้าร่วมการดำเนินการหลากหลายครับสำคัญยิ่งคือมีองค์การที่เข้ามาร่วมในการอบรมการพัฒนาบุคลากรมากกว่าหนึ่งร้อยองค์กรครับแล้วขณะนี้เองฮะเราอยู่ที่โรงแรมโคสะที่ถือว่าเป็นบรรยากาศง่ายๆสบายๆรวมทั้งเป็นโรงแรมที่หรูหราเป็นระดับต้นๆของจังหวัดขอนแก่นเลยครับการดำเนินการในวันเมื่อวานนี้นะครับเราได้แบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของการเสริมสร้างความสุขแล้วก็การเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในแง่ของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับงานนี้เนี่ยมีการซักถามข้อมูลกันหลากหลายแล้วเราก็ได้มีการผนึกกำลังความคิดเกี่ยวเรื่องของการปรับปรุงเรื่องโครงสร้างระบบแล้วสิ่งพวกนี้ครับจะทำให้องค์การสถานประกอบการต่างๆเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมว่าวิธีการขั้นตอนกระบวนการนั้นจะต้องดำเนินการในการพิจารณาปรับกันอย่างไร แต่ตอนนี้เนี่ยฐานค่าแรงขั้นต่ำในขอนแก่นเราเนี่ยนะครับจะต้องเป็นสองร้อยสามสิบสามบาทจะกลายเป็นประเด็นส่วนหนึ่งที่ทางภาคเอกชน จะต้องดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการจะ save ค่าใช้จ่ายทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็บริหารจัดการเรื่องโครงสร้างค่าจ้างอย่างยืดหยุ่นให้ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นแค่ basic พื้นฐานสำหรับตัวฐานค่าจ้างเงินเดือนแล้วนะครับหลายๆองค์การครับกำลังใช้วิธีการประเมินแล้วก็กำลังดำเนินการเกี่ยวเรื่องของการจัดทำระบบให้เกิดการสอดรับสอดคล้องที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในมาตรการในการดูแลซึ่งกันและกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในเรื่องของฐานค่าแรงซึ่งถือเป็นโครงสร้างค่าจ้างขั้นต่ำนะครับเฉพาะในเขตขอนแก่นเราเนี่ยนะจะเป็นสองร้อยสามสิบสามบาทแต่ในจังหวัดที่เป็นจังหวัดนำร่องเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปทุมธานีนนทบุรียังมีภูเก็ตนะครับแล้วก็สมุทรสาครหลากหลายตรงนี้เนี่ยนะครับจะต้องขยับปรับเปลี่ยนในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้แล้วอีกหลายจังหวัดนะครับจะต้องปรับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับจะทำให้นักบริหารงานบุคคลเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันอย่างน้อยคือต้องดูมาตรการนะครับว่าอะไรสามารถลดค่าใช้จ่ายในองค์การได้ทั้งเรื่องค่าน้ำค่าไฟประปาโทรศัพท์ทุกอย่างฮะถือเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนส่วนหนึ่งนะครับ นักงานบุคคลที่จะเป็นการบริหารงานบุคคลชั้นนำของเมืองไทยเราจะต้องมุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนา เอช อาร์ เอ็ม เอช อาร์ ดี ไปพร้อมๆกันแล้วก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราตระหนักนะครับว่าทำอย่างไรทรัพยากรที่มีค่าของเราเนี่ยจะสามารถผลักดันกิจกรรมต่างๆหลากหลายทำให้มีทั้งของที่จะผลิตส่งลูกค้าได้ทันระบบการจัดทำเรื่องโลจิสติกส์การดูแลต่อกันและกันการเชื่อมต่อเห็นไหมครับว่าประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้การบริหารงานบุคคลสมัยปัจจุบันเนี่ยจะมีความยากมากกว่าเดิมมากพอสมควรแล้วยิ่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจะต้องเปิดประตูภายในสองปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะต้องมีเครือข่ายภาคีจาก หกสิบเจ็ด ล้านคนของประเทศไทยเราเป็น หกร้อย ล้านคนอันนี้คือจะมีการไหลเวียนแรงงานจากสิบประเทศนี้เข้ามา การไหลเวียนแรงงานเหล่านี้เนี่ยท่านคงทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยยังขาดแรงงานเพราะงานบางอาชีพเนี่ยนะฮะคนไทยไม่ค่อยทำนะ ตรงนี้ฮะจะทำให้เราจะต้องแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ไอ ที เทคโนโลยีนะครับถ้าหากเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษให้กับในสิบประเทศได้นะฮะจะเป็นปัญหาตัวหนึ่งที่ทำให้กระบวนการด้านแรงงานในด้านต้นทุนของเราเนี่ยไม่สามารถลงไปสื่อสารในมุมมองอีกหลากหลายได้เลยครับเห็นไหมครับว่าวิธีการคิดเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันแล้วในการบริหารงานทรัพยากรบุคคลเนี่ยหรือทุนมนุษย์เนี่ยนะครับหากเรามีการเชื่อมต่อเรื่องการพัฒนาคนอย่างต่อเนื่องจะทำให้เราเนี่ยพัฒนาอย่างมีทักษะให้มีความหมายมากยิ่งขึ้นประเด็นนี้นะครับจะทำให้กระบวนการในการจัดทำโครงการภาพรวมทั้งหมดจะมีความน่าสนใจเป็นอย่างสูง แล้วทุนมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยนะฮะนอกจากเราจะต้องเอาความรู้ลงไปแล้วเนี่ยจะต้องทำให้เกิดความรักความเข้าใจทำยังไงคนในองค์การเราจะอยู่กับองค์การได้นานที่สุดแล้วนำศักยภาพที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยใช้อย่างเต็มที่ครับวันนี้เองเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับแล้วก็สำคัญยิ่งคือเรามาพักอยู่ที่โรงแรมโคสะได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากคุณชูศักดิ์สิงห์ศักดิ์นะครับท่านเป็นรองประธานชมรมบริหารความเป็นคนขอนแก่นด้วยแล้วก็เป็นผู้ช่วยประธานบริษัทในกลุ่มของโรงแรมโคสะด้วยตรงนี้ฮะต้องขอขอบพระคุณผ่านรายการสถานีมนุษย์ผ่านรายการเก่งยกกำลังสามครับบรรยากาศง่ายๆสบายๆเช่นนี้นี่นะครับเราหาได้ที่โรงแรมโคสะครับมาที่ขอนแก่นเมื่อไหร่ฮะแวะเวียนมาที่นี่นะครับราคาเป็นกันเองมากมายเลยครับและสำคัญที่มีการบริการดีมากนะครับ ต้องเรียนนิดนึงนะครับ การที่เราจะเดินทางไปสกลนครในวันนี้เนี่ยนะครับเรามีแผนงานที่สองเรื่องเรื่องหนึ่งคือจะไปเจอมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นท่านผศดรโกสิทธิ์ศรีภูธรซึ่งเป็นคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสกลนครนะครับยังไม่พอครับยังมีมิตรภาพเก่าก็คือทางคุณพี่ไพจิตรนะครับพี่ไพจิตรเนี่ยเป็นกรรมการของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยซึ่งเราจะจัดงานสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยวันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันอังคารจะถึงนี้เนี่ยนะครับงานวันนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการรวบรวมกลยุทธ์ต่างๆในน่านน้ำนะครับเอางาน เอช อาร์ ลงไปแล้วทำยังไงกลยุทธ์เหล่านี้จะสามารถเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำ เอ อี ซี หรือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้วันนั้นเนี่ยนะจะมีการแบ่งปันความรู้ทั้งวันเลยครับตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นเลยฮะ ภาคการดำเนินการทุกภาคส่วนเนี่ยเราจะได้รับการดำเนินการจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐซึ่งจะมีท่านเลขาธิการของภาครัฐมาร่วมด้วยนะครับท่านประการนะครับท่านดรกรจะมาแบ่งปันความรู้เรื่องของกรอบความคิดเรื่องประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในแง่ของการพัฒนาทุนมนุษย์ครับยังไม่พอครับภาคเอกชนเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสได้เชิญนะครับผู้นำของกลุ่มบริษัท ซี บี อี All ฮะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขแต่เป็นกรอบทฤษฎีเคสของ ซี บี พี All นะครับท่านจะเห็นความหลากหลายในแง่ของภาครัฐภาคเอกชน ช่วงภาคบ่ายเนี่ยจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะเอาน่านน้ำเรื่องทุนมนุษย์มารวมกันวิทยากรในวันนั้นมีความหลากหลายสูงมากครับติดตามผ่านรายการทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามแล้วก็ติดตามนะติดตามไม่พอครับอยากจะเรียนเชิญไปร่วมงานในวันดังกล่าวด้วยเราจัดที่มิราเคิลแกรนด์ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็สำคัญยิ่งคือทุกท่านจะได้รับความรู้ประสบการณ์ความหลากหลายเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขโดยเฉพาะเรื่องของสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทย วันนั้นนะครับเราจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการสมาคมชุดใหม่นะครับและถือว่าเป็นวิธีการนวัตกรรมส่วนหนึ่งจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เหล่านี้เพื่อเป็นการผ่องถ่ายความคิดให้กับประชาชนคนไทยรวมทั้งผู้สนใจในงาน เอช อาร์ กับการบริหารงานบุคคลเรื่องทีมโดยตรงนะครับวันนี้ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับโรงแรมภูชิสส์นะครับที่ให้โอกาสทางพวกเรามาเยี่ยมพักที่นี่ต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าแรงงานสวัสดิการคุ้มครองท่านสมบูรณ์นะครับที่แบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็ได้เชิญผมเข้ามาแบ่งปันให้กับทางชมรมแล้วก็ทางสำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่นนะครับเชื่อว่าคงจะมีการเชื่อมต่อกันได้หลากหลายนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจอยากจะแบ่งปันความรู้อยากให้เราไปร่วมบรรยายหรือจะเป็นที่ปรึกษาองค์การนะครับเรามีทั้งหมดประมาณสี่ร้อยหลักสูตรวิทยากรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านครับติดต่อผ่านรายการนะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับเรามีระบบพี่เลี้ยงนะที่จะเป็นการส่งถ่ายความรู้ประสบการณ์ต่างๆหลากหลายเชื่อหรือไม่ฮะว่าองค์การของท่านนั้นยังมีตัวตนความเป็นจริงอยู่ก็คือเมื่อไหร่เราขาดการฝึกอบรมอย่างพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเมื่อนั้นองค์การของท่านจะล้าหลังครับเราเชื่อนะครับว่าการส่งถ่ายความรู้ความคิดประสบการณ์ต่างๆหลากหลายผ่านรายการโทรทัศน์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะรายการสถานีมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามจะเป็นลู่ทางในการที่ทำให้ท่าน save ค่าใช้จ่ายครับติดต่อผ่านสถาบันพัฒนาธุรกิจสังคมนะครับรายการเก่งยกกำลังสามนะฮะสำคัญยิ่งคือจะมีผมกับทีมงานรวมเป็นแบ่งปันความรู้ประสบการณ์แล้วก็วันนี้ฮะเราจะไปจากขอนแก่นแล้วเนี่ยคงจะมีโอกาสไปเยี่ยมคุณพ่อระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับเป็นคุณพ่อที่ผมเคารพศรัทธาเป็นส่วนตัวอยู่แล้วท่านก็เป็นศิลปินที่เป็นศิลปินหมอลำนะครับแต่ถือว่าเป็นคนต้นแบบของคนขอนแก่นครับขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นคนขอนแก่นสักท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะติดตามชมรายการเก่งยกกำลังสามแล้วเจอผมได้ตลอดนะครับกับรายการสถานีคุณนะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ